รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดยอดร้อยแปดอาชีพกศนค่ะ พบกับดิฉันศิวพรยมนาศักดิ์หรือครูออยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในวันนี้ครูโบลลิดาตู้ปิ่นเพชรเหยี่ยวข่าวอาชีพของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับสุดยอดอาชีพกศน ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านผู้ชมคงจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูโบไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้โบก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะและที่นี่จะมีหลักสูตรอาชีพอะไรที่เด่นที่ดังตามโบมาเลยค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่กับคุณลุงนิคมหมู่แก้วคุณลุงนิคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณลุงคะเอ่อเมื่อสักครู่ที่โบผ่านเข้ามาเนี่ยนะคะโบสังเกตเห็นว่าสองฝั่งข้างทางของเราค่ะส่วนใหญ่จะเป็นบ่อกุ้ง
ครับ ครับผม
นะคะ แสดงว่า ชุมชนหรือว่าตำบลเนี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมเลี้ยงกุ้งส่วนใหญ่ครับ
รวมถึง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมผมผมครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงคุณลุงด้วย
ครับผม
ค่ะแล้วคุณลุงประกอบอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
สิบปีแล้วครับ
โอ้สิบปีถ้าอย่างนี้คุณลุงก็ถือว่าเป็นผู้ที่
ครับ
คร่ำวอดเชี่ยวชาญอยู่กับบ่อกุ้งตรงนี้เลยนะคะอยู่กับ
ครับครับครับ ก็พอสมควรอยู่กับเขามานานแล้ว
ค่ะแล้วในการเลี้ยงกุ้งนี้ยากไหมคะ
<laughs> ก็มันก็ไม่ยากอะครับนะแต่ว่ามันก็บางมี บางปัญหาก็มีข้างมดพวกปลาพวกอะไรเข้ามาเนี่ยครับส่วนอื่นเราก็ดูแลกันได้เองอะครับไม่มีปัญหา
อืม ค่ะมันมีในส่วนของสภาพปัญหาที่เจอก็คือมีพวกปลามาปะปนอยู่ในบ่อของเรา
ปลา ครับผมครับผม
อ๋อแล้วคุณลุงจัดการกับสภาพปัญหาที่ ที่เจออย่างนี้ตรงนี้ยังไงคะ
เราก็ต้องกรองหลายๆชั้นหน่อยครับเราเอาเที่ยวน้ำเข้ามาจากคลองชนใช่ไหมครับเราเข้ามาบ่อพักก่อนเข้ามาบ่อพักปุ๊บเราก็มาสูบที่ปลายบ่อแล้วก็ใช้ใยฟูกรองสองสามชั้นครับ
อืม ค่ะ อืม
กันได้ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะนอกเหนือจากสภาพปัญหาที่เจอพวกปลาเล็กปลาน้อย ที่มาในบ่อเราแล้วเจอสภาพปัญหาอะไรอีกคะ
ก็ส่วนมากก็เป็นมีกุ้งฝอยอะครับแต่กุ้งกุ้งฝอยก็เยอะมากนะครับบางทีมันมากับ
กุ้งฝอย ค่ะ
เราไปกุ้งก้ามกรามที่เราไปซื้อมาจากฟาร์มอื่นใช่ไหมครับเรามาลงอะแต่กุ้งฝอยมาติดมาเยอะแล้วก็มาจากน้ำนี่บ้างอะไรบ้างเล็ดลอดไปใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่กุ้งฝอยตอนนี้เราปิดบ่อก็ บางทีก็เยอะมากๆแล้วแต่มันแล้วแต่จังหวะนะครับอืมแล้วแต่ฤดู
อืมค่ะ แล้วเราจัดการกับสภาพปัญหาในเรื่องของกุ้งฝอยยังไงคะคุณลุง
ครับเวลาเราจับปิดบ่อใช่ไหมครับวันนี้ก็มีเอากุ้งก้ามกรามกุ้งขาวขึ้นแล้วจะมีส่วนหนึ่งจะเป็นกุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยเราจับมันจะ ไปรวมอยู่ที่เดียวกันเลยเขาก็จับทีนี้ จะมีครูของกศนครับเขาจะมารับรับให้สั่งซื้อไปเลยว่ากุ้งเนี่ยครับจะเอาไปเป็นทำกะปิ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ทีนี้จะเป็นวิสาหกิจของแม่บ้านเขาอะครับส่วนมาก
อืม
จะเอากุ้งทุกบ่อเลยใช่ไหมกุ้งฝอยตัวเนี้ยไปรวบรวมกันแล้วก็ทำเป็นกะปิตัวเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือก็ต้องมีครูของกศนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาครูฟ้าเนี่ยครับ
ค่ะ
คือมา มาดูแลใช่ไหมครับแล้วก็มีการตลาดเลยก็ครูก็จัดการให้หมดครับแม่บ้าน้ตรงนี้
ค่ะ โอ ค่ะ
เลยก็รู้สึกว่าไปได้ดีนะครับกะปิกะปิที่นี่รู้สึกว่าดีมากไปคนชมไปทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โบชักอยากจะรู้จักคุณครูฟ้าซะแล้วสิคะ
อืมครับผมครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูกศนตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมกันเลยค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่กับคุณครูวันเพ็ญหัวบุรีหรือว่าครูฟ้าคุณครูกศนตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ สวัสดีค่ะครูฟ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูฟ้าคะเมื่อสักครู่ทราบจากคุณลุงนิคมว่าครูฟ้าเข้ามารับกุ้งฝอยไปทำกะปิเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอเล่าความเป็นไปเป็นมาให้ฟังก่อนนะคะ คือคุณครูก็ได้แนวความคิดจากท่านผอ.พิรชัดอนุวงศ์ ผอ.กศน.อำเภอกำแพงแสนนะคะ ในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะคะ ท่านมีแนวคิดให้ว่าการที่เราจะไปเปลี่ยนอาชีพหรือไปสร้างอาชีพใหม่ให้กับชาวบ้านเนี่ยมันค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะคะ บางครั้งทำไปก็ประสบความสำเร็จ บางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
เราจึงเน้นการพัฒนาต่อยอด แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับอาชีพของชาวบ้านมากกว่าค่ะ ซึ่งเกษตรกรในตำบลห้วยม่วงเนี่ยจะประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้ง กุ้งก้ามกรามปนกับกุ้งขาวนะคะ
ค่ะ
พอเราจับกุ้งขายแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือวัตถุดิบที่เรียกว่ากุ้งฝอย นะคะ เหลืออยู่เป็นจำนวนมากเลยที่บ่อกุ้งนะคะบางคนก็นำไปประกอบอาหารบางคนก็นำไปจำหน่ายแต่ว่าจะได้ในราคาที่ถูกนะคะ
ค่ะ
บางคนก็ปล่อยให้ตายอยู่ในบ่อนะคะมันก็เลยสอดคล้องกับแนวคิดของท่านผอ.นะคะ คุณครูก็เลยรวมกลุ่มเกษตรกรนะคะที่มีวัตถุดิบเนี่ย
ค่ะ
นำมาจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องหลักสูตรระยะสั้นวิชาการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะคือการทำกะปิ
อืมค่ะ
นะคะจัดให้กับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านนำวัตถุดิบที่ได้เนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ
ให้ได้มากขึ้นค่ะ
อืม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของหลักสูตรนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อเราเป็นหลักสูตรวิชาชีพแล้ว วิทยากรค่ะ เราได้วิทยากรจากที่ไหนคะ
วิทยากรก็จะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการทำกะปิที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะเขาจะมีสูตรในการทำกะปิให้มีรสชาติดีอร่อยค่ะเราก็เลยให้ให้เขามาเป็นวิทยากรให้เราค่ะ
อืม อืม ค่ะ วิทยากรก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเลยนะคะ เป็นคนในหมู่บ้านที่นี่นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคงอยากจะพบกับท่านวิทยากรกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านวิทยากรกันค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่กับคุณพี่สาวนีประจิม หรือว่าพี่ตุ่นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ่นคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ได้ทราบจากครูฟ้าว่ากะปิของที่นี่นั้นทำมาจากกุ้งฝอย
ค่ะ
ค่ะ โดยปกติแล้วโบก็จะเคยได้ยินแต่ว่ากะปิทำมาจากเคยค่ะ ทีนี้อยากจะทราบว่ากะปิที่ทำมาจากกุ้งฝอย มีความแตกต่างกับกะปิที่ทำมาจากเคยยังไงคะ
ค่ะ เคยจะเป็นกุ้งทะเลใช่ไหมคะ แต่ของเราเป็นกุ้งฝอยที่เป็นน้ำจืด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีแตกต่างจากเคยก็คือกลิ่นจะหอมกว่า
ค่ะ
เหมือนจะกลิ่นนัวประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เท่าที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนจะได้กลิ่นหอมๆนะคะโชยขึ้นมาทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากกลิ่นหอมแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างคะ ที่ ที่เป็นจุดเด่นของตัวกะปิจากกุ้งฝอยตัวนี้ค่ะ
จุด จุดเด่นเลยเหรอคะ
ค่ะ
เราสามารถเอานำมาแปลงเป็นอาหารได้หลายชนิดนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะ
ในส่วนของรสสัมผัส
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นเนื้อ เนื้อกุ้งเยอะกว่าเคยใช่ไหมคะ
เป็นเนื้อกุ้งเนื้อกุ้ง ใช่ เป็นเนื้อกุ้งล้วนๆ จะไม่มีวัตถุกันเสีย แล้วก็สีจะออกเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ พอได้ทราบถึงจุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างของกะปิที่ทำมาจากกุ้งฝอยแล้ว โบก็อยากจะเห็นถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำซะแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ตุ่นพอจะพาเราไปทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามีทีมงานค่ะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกะปิจากกุ้งกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนของการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถึงขั้นตอนและวิธีการทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ก็ นางเอกหลักก็คือจะมีกุ้งกับเกลือเม็ดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้อัตราส่วนที่เราทำปัจจุบันก็คือหกกิโล กุ้งหกกิโลแล้วก็เกลือหนึ่งกิโล หรือ คนสมัยโบราณเขาก็จะเป็นถ้วย อาจจะเป็นถ้วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้หกถ้วยต่อเกลือหนึ่งถ้วย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการผสมเลย
เราก็มีทีมงานนะคะโอ้ทีมงานมาผสม
ใช่ใช่อันนี้เรามีทีมงานอันนี้อันนี้ เราจะชั่งมาไว้แล้วค่ะอันนี้คือประมาณสามกิโล
ค่ะตัวนี้คือกุ้งที่บอกว่าเอ่อ
ค่ะ ใช่
มาจากบ่อกุ้ง
ใช่ที่เราได้จากบ่อกุ้งก้น
โอ้เป็นตัว ค่อนข้างที่จะมีเนื้อนะคะเพราะว่าเคยมันจะตัวเล็กมากเลยใช่ไหมคะแทบจะมองไม่เห็นเลย
ใช่ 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 ใช่มันก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ ปนกัน
อืม ค่ะ
หมดเลยค่ะ ค่ะค่ะได้ได้ เทเลยดีกว่า เทได้ อันนี้คือ เนื้อกุ้ง
ค่ะ
ก็คือสามกิโล อันนี้คือเกลือคือครึ่งกิโล ค่ะ ก็คลุกเคล้าเลยค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันไปแบบนี้
ใช่ อันนี้เราก็หมักทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งคืนหรือสองคืนก็ได้ค่ะให้เกลือเขาละลาย ค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะท่านผู้ชมที่วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วแต่ในตอนต่อไปท่านวิทยากรจะสอนในเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับครูออยได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ